สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ จาก มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ คลิปนี้มีวิธีมาแนะนำกันนะครับ จะเป็นวิธีการแก้ไขในส่วนของโน้ตนะครับที่อยู่ใน LINE กันนะครับ สำหรับในคลิปนี้ผมจะทำผ่านในส่วนของแอปพลิเคชัน LINE ที่มือถือของเอ่อเรากันนะครับ ส่วนวิธีการและขั้นตอนในการแก้ไขโน้ตใน LINE จะทำยังไงบ้าง นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันได้เลยนะครับ ก็เริ่มต้นนะครับก็เข้ามาส่วนของยัง ในหน้าแชท LINE กันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าแชท LINE กันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราไปที่ส่วนของ ขีดสามขีดด้านบนขวามือกันได้เลยนะครับ เมื่อเจอแล้วก็คลิกขีดสามขีดนะครับ หลังจากที่เราคลิกแล้วนะครับ เราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันนะครับ หลังจากที่เราเข้ามาในส่วนของหน้าการตั้งค่ากันแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้ทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนู ที่เขียนว่าโน้ตกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะเข้ามาในส่วนของหน้าโน้ตกันนะครับ แล้วในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ โน้ตนะครับที่เราจะต้องการ แก้ไขกันได้เลยนะครับ ก็ เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นโน้ตโน้ตนี้นะครับ ก็ให้เราไปที่ส่วนของจุดสามจุดในโน้ตกันนะครับ หลังจากที่เราเลือกจุดสามจุดแล้วนะครับ ขั้นตอนถัดมาจะมีในส่วนของ Pop up นะครับ แสดงขึ้นมาตามรูปนะครับ หลังจากนั้นก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของแท็บเมนูที่เขียนว่าแก้ไขกันได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของเอ่อระบบนะครับ ก็จะให้เราทำการแก้ไขในส่วนของโน้ตของเรากันนะครับ ก็ให้ทำการแก้ไขกันได้เลยนะครับ หลังจากที่เราแก้ไขส่วนของโน้ตกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของขั้นตอนถัดไปก็ให้เราทำการเลือกไปยังส่วนของ แท็บเมนูนะครับ ที่เขียนว่าโพสต์นะครับ ซึ่งจะอยู่ด้านบน ขวามือนะครับ ก็ทำการคลิกโพสต์กันลดครับ หลังจากคลิกโพสต์แล้วนะครับ ในส่วนของระบบนะครับ ก็จะกลับเข้ามาในส่วนของหน้าโน้ตกันนะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าในส่วนของ เอ่อข้อความนะครับที่เราแก้ไขนะครับ ก็มาแสดงอยู่ในหน้าโน้ตเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการแก้ไขโน้ตใน LINE นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโน้ตในโน้ตส่วนตัวหรือในโน้ตในกลุ่มนะครับเราที่เราที่เราสร้างขึ้นมานะครับ เราก็สามารถแก้ไขได้นะครับ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับสำหรับในคลิปนี้คลิปนำวิธีการแก้ไขโน้ตใน LINE นะครับ ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ก็สำหรับผมนะครับในส่วนของ มือใหม่หัด ไอ ที Channel นะครับ ก็ต้องขอบคุณและสวัสดีทุกท่านนะครับ